How to พูด พูดยังไงให้จับใจคนฟังแบบนักพูด Ted Talk จากหนังสือ Talk Like TED ตอนที่สอง ว่าด้วยเรื่องต้องทำให้แปลกใหม่ และทำให้น่าจดจำ สวัสดีค่ะ คุณกำลังติดตามรับฟังพอดแคสต์คูคูที่นี่ Library Radio โดยดิฉันดีเจพี่ส้มปรารถนาอุดมศรีและสำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยขอนแก่น ห้องสมุดแห่งแรงบันดาลใจ รายการที่จะนำเสนอ How to การพัฒนาตัวเอง และแรงบันดาลใจดีๆค่ะ episode ที่ สามสิบหก นี้ เรามาต่อจาก episode ที่ผ่านมานะคะ เป็นตอนที่สองแล้ว กับ How to พูด พูดยังไงให้จับใจคนฟัง แบบนักพูด Ted Talk เขียนโดย คาร์ไมน์ แกลโล สำนักพิมพ์ Open World ค่ะ ท่านผู้ฟังคะ episode นี้เรามาต่อกันให้จบกันดีกว่าเนาะ กับ How to สอง ข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งว่าด้วยเรื่อง ท่านผู้ฟังต้องทำให้มันเป็นเรื่องที่แปลกใหม่ และข้อที่สอง ท่านผู้ฟังจะต้องทำให้การพูดของตัวเองนั้นน่าจดจำ ทำอย่างไรนะคะ เหมาะจริงๆค่ะหนังสือเล่มนี้ เหมาะกับคนที่ต้องพูดในที่สาธารณะ ใครก็ตามที่อยากนำเสนองาน ขายสินค้าบริการ รวมถึงไปพูดสร้างแรงบันดาลใจต่างๆนะคะ เจ้าของธุรกิจนิสิตนักศึกษานะคะ ที่ต้องการที่จะพูดในที่สาธารณะหรือเจ้าของธุรกิจเนี่ยที่ต้องการพูดเปิดตัวธุรกิจสินค้าของตัวเองก็นำไปใช้ได้ เอาล่ะ เรามาดูทีละข้อนะคะ พูดยังไงให้จับใจคนฟังข้อที่หนึ่งค่ะท่านผู้ฟัง ท่านผู้ฟังจะต้องทำให้มันเป็นเรื่องที่แปลกใหม่ เพราะมนุษย์ชอบเรื่องแปลกใหม่ ท่านผู้ฟังก็ชอบใช่ไหมล่ะคะ ทำยังไงคะ ทำให้มันเป็นเรื่องแปลกใหม่ ข้อที่หนึ่งค่ะ หนังสือเล่มนี้บอกว่า สอนเรื่องใหม่ให้เขาได้รู้เลยค่ะ ในมุมมองดีเจพี่ส้มเนอะ บางครั้งการมานั่งคิดเรื่องใหม่ๆขึ้นมา อู้ตายแล้ว อาจจะเป็นเรื่องยากมากจริงๆนะคะ สำหรับมือใหม่หลายคน การที่เราจะสร้างความแปลกใหม่ได้นั้น ทำได้สองแบบนะคะ จากหนังสือเล่มนี้ ข้อที่หนึ่ง ให้หยิบเรื่องที่เคยเขาเคยเล่ามาแล้วนั่นแหละค่ะ หรือเรื่องที่มันเคยมีมาแล้วนะคะ ท่านผู้ฟังเอาเรื่องเก่านั้นน่ะมาบิด บิดนิดเดียวแล้วก็มาเล่าผ่านมุมมองประสบการณ์ของเรา เรียบเรียงเป็นคำพูดเป็นสไตล์ของเราออกมานะคะ เพราะอะไร เพราะคนไม่ชอบรูปแบบเดิมๆหรอกค่ะท่านผู้ฟังดูเกลอๆใครๆเขาก็ทำกัน เพราะอะไรแบบนี้นะคะ มันจะไม่ดึงความสนใจของคน อย่าลืมนะคะ หยิบเรื่องที่เคยมีมาแล้ว บิดนิดเดียวค่ะ เอามาเล่าใหม่ แบบที่สองนะคะ ทำยังไงให้เป็นการสอนเรื่องใหม่ให้เขาได้รู้ ข้อที่สองนี้นะคะ หลายคนอาจจะมองข้ามก็ได้ แล้วก็หลายคนอาจจะแบบ มันใช่หรือเปล่า มันใช่เหรอ ข้อนั้นก็คือ ให้คุณหยิบเรื่องราวของตัวเองออกมาพูด เอาละสิ หลายคนนะคะ อะไรที่คุณตกผลึก อะไรที่คุณได้สามารถค้นหาจากตัวเอง จากประสบการณ์ที่ผ่านมาของตัวเอง และสิ่งนั้นท่านผู้ฟังคะเชื่อไหม มันสามารถสอนอะไรบางอย่างที่มีคุณค่าต่อผู้อื่น อย่างยกตัวอย่างดีเจพี่ส้มนี่แหละค่ะง่ายๆเลย ที่เคยพูดนะคะในช่วง อี พี ที่ผ่านมาบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ช่วงแรกเป็นคนที่พูดเร็ว แล้วก็พูดไม่รู้เรื่อง ลองผิดลองถูกมา เจ็บเยอะจริงๆค่ะท่านผู้ฟังทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่นิดนึงเนาะ ก็เลยดีเจพี่ส้มค้นหาตัวเองอยู่พักหนึ่งนะคะ แล้วก็มาเจอหนังสือเล่มนี้ จนใช้ฝึกวิทยายุทธฝึกตัวเอง ดีเจพี่ส้มนะคะก็กลายเป็นเอาประสบการณ์ที่ผ่านมาของตัวเองมาเล่า เพื่อสร้างคุณค่าให้กับท่านผู้ฟังต่อ อันนี้ล่ะค่ะ คือมันคือสิ่งใหม่ มันจะเกิดสิ่งใหม่ เกิดความแปลกใหม่ขึ้นมา เอาล่ะ มาถึงคำถามที่อยู่ในหัวทุกคนตอนนี้คือ ดีเจพี่ส้ม แล้วเรื่องของผม เรื่องของหนู มันไม่มีอะไรน่าสนใจสักหน่อยค่ะ แล้วใครเขาจะมาฟังล่ะคะ ใช่ค่ะ คุณคิดถูกแล้ว ดีเจพี่ส้มบอกอย่างนี้เนาะ ท่านผู้ฟังนะคะ ไม่ได้เป็นแบบนี้คนเดียวหรอกค่ะ เพราะคนส่วนใหญ่ดีเจพี่ส้มด้วยนะคะ ก็เคยเป็น แต่ท่านผู้ฟังทราบไหมคะว่าคนส่วนใหญ่มองว่าไอ้เรื่องทักษะที่เราเก่งเราชำนาญ มันเป็นเรื่องธรรมดาหรือเปล่าคะดีเจพี่ส้ม เช่น อ่ะ เราพูดภาษาอังกฤษเก่ง เราทำอาหารเก่ง อุ๊ย เราพับใบเตยใบตองเก่งแบบเนี้ย แต่เราดันมองตัวเองว่า เออ มันก็เป็นเรื่องปกติหรือเปล่า เป็นเรื่องธรรมดาไหม ไม่เห็นจะเก่งอะไรสักหน่อยใครเขาจะมาฟัง แต่สำหรับคนอื่น มันเป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดาเลยค่ะท่านผู้ฟัง เพราะทักษะบางอย่าง คนอื่นเขาทำไม่ได้ เขาทำไม่ได้เหมือนเรา และมันว้าวนะคะสำหรับคนอื่น ฉะนั้นข้อที่หนึ่งนี้ท่านผู้ฟังจะต้องสร้างความแปลกใหม่ผ่านการเล่าเรื่องราวเก่าๆนะคะ บิดนิดเดียวให้มาเป็นแบบฉบับเรา และเอาเรื่องของตัวเองนะคะ มาสร้างเอามาเล่าให้กับคนอื่นฟัง การสร้างความแปลกใหม่ข้อต่อมาค่ะ ท่านผู้ฟังจะต้องสร้างโมเมนต์ เฮ้ย อย่างนี้ก็มีเหรอ แบบนี้นะคะ สร้างยังไง เฮ้ย ก็มีเหรอ หนึ่งค่ะ เล่าเรื่องส่วนตัวไปเลยค่ะ การเล่าเรื่องส่วนตัวท่านผู้ฟังคะ มันจะช่วยลดช่องว่าง ทำให้คนฟัง ใกล้ชิดกับเรามากขึ้น เพราะเขาจะได้เห็นเราอีกมุมนึงนะคะ เนี่ยมันจะช่วยสร้างโมเมนต์ เฮ้ย อย่างนี้ก็มีเหรอ ข้อที่สองค่ะ การสร้างโมเมนต์ เฮ้ย อย่างนี้ก็มีเหรอ คือ ท่านผู้ฟังคะ คลิปและภาพนี่แหละ คือสิ่งที่ทรงพลังที่สุด อย่าลืมค่ะ ใช้คลิปและภาพเข้าไปในการนำเสนอ โมเมนต์เฮ้ยอย่างนี้ก็มีเหรอข้อที่สาม ท่านผู้ฟังถ้ามีสถิติตัวเลขอะไรที่ยืนยันอ้างอิงได้นะคะสิ่งนี้สร้างความฮือฮาให้คนได้เลย และข้อที่สี่ เวลาพาดหัวในสไลด์ให้ใช้คำที่ทำให้คนน่าจดจำ ต้องสั้นและกระชับด้วยสื่อความหมายถ้าใครนึกภาพไม่ออกนะคะเวลาท่านผู้ฟังเดินไปตามแผงหนังสือพิมพ์แล้วหันไปหันไปเห็นหนังสือพิมพ์ท่านผู้ฟังเห็นอะไรก่อนคะ เห็นพาดหัวนั่นเองเขียนแบบพาดหัวหนังสือพิมพ์แบบนั้นเลยค่ะ และข้อที่สามนะคะทำยังไงให้น่าจดจำคุณผู้ฟังต้อง relax ค่ะ ข้อนี้ง่ายมากต้อง relax คือเราต้องมีอารมณ์ขันบ้างเนาะ คืออย่าจริงจังเกินเบอร์เวอร์วังสบายๆกับตัวเองบ้างนะคะให้คนฟัง เขาได้มีรอยยิ้มมุมปากเล็กๆน่ารักนะคะช่วงที่เราต้องพูด เนื้อหาอะไรที่มันแบบเออดูยากๆไปไหมอ่ะแต่เราก็ไม่ต้องไปดูพยายามโอ้ยดูทำให้มันตลกอยู่ตลอดเวลาจริงๆคนฟังเขารู้เรื่องนะคะท่านผู้ฟัง กลายเป็นอุ๊ยเยอะจังอะไรแบบเนี้ย ซึ่งคุณคาไมแกโลผู้เขียนนะคะบอกวิธีทำให้ท่านผู้ฟังเพิ่มอารมณ์ขันในการนำเสนอนะคะ คือท่านผู้ฟังสามารถใช้คลิปก็ได้อ่ะสมมติบางคนโอ๊ยตายแล้วฉันเป็นคนที่ไม่ตลกเลยอะทำยังไง ก็ใช้คลิปสิคะก็ใช้ภาพสิคะยกคำพูดของเอ่อคนอื่นก็ได้ที่ คนอื่นก็ฟังแล้วอุ้ยมันเคยตลกอะไรแบบนี้อย่างของพี่โน้ตนี้ก็เอามาใช้ได้นะคะ เรื่องส่วนตัว หรืออะไรที่มันเปรียบเทียบอุปมาอุปไมยที่เคยทำให้คนอื่นนะคะขำจนตกเก้าอี้มาแล้วแบบนี้ก็ได้ค่ะ ต่อมาค่ะ how to พูดอันต่อมานะคะพูดยังไงให้จับใจคนฟัง นั่นคือท่านผู้ฟังจะต้องทำให้ผู้ฟังเขาจดจำมาทำยังไงคะทำให้คนจดจำ ทำให้คนจดจำง่ายทีเดียวข้อที่หนึ่ง ใช้กฎสิบแปดนาทีค่ะ ซึ่งกฎสิบแปดนาทีเป็นกฎเดียวกับที่นักพูดบนเวที Ted Talk เขาใช้กัน แล้วทำไมต้องสิบแปดนาทีคะหกสิบนาทีไม่ได้หรอ ผู้เขียนคาไมแกลโลบอกว่าท่านผู้ฟังคะ งานคิดเป็นงานที่หนักมากค่ะ ดีเจพี่ส้ม confirm เลยค่ะงานคิดเป็นงานที่หนัก การที่เราจะเตรียมการพูดหัวข้อแต่ละหัวข้อถ้าเราได้รับโจทย์ ขึ้นพูดบนเวทีที่มันมีเวลาจำกัดสั้นๆเนาะ มันจะเป็นอะไรที่มันสร้างแรงบันดาลใจให้คนมากกว่าที่ การที่เราจะขึ้นไปนำเสนออะไรที่ยาวๆแล้วก็วกไปวนมาค่ะ อย่างเช่นยกตัวอย่างท่านผู้ฟังใครเล่น TikTok เนาะน่าจะเห็นแต่ TikTok เนี่ยไม่ใช่ที่สำหรับแค่เต้นอย่างเดียวเนาะมันก็มีช่องความรู้ด้วยคลิป TikTok นะคะต้องทำให้สั้นใครที่จะทำคลิป TikTok สั้นหนึ่งนาทีนะคะท่านผู้ฟังใครทำช่องความรู้ก็ต้องคิดแต่เนื้อหาที่มันเป็นเนื้อเนื้อล้วนๆเลย ส่วนเรื่องที่เป็นน้ำนะคะเททิ้งไปก่อนค่ะไม่ต้องเอาไปใส่ สิบแปด นาทีท่านผู้ฟังทำไมต้องเป็นเวลานี้ ในหนังสือเล่มนี้บอกว่าเป็นเวลาที่พอดีเลยค่ะ เป็นเวลาที่ดึงดูดใจคนได้ สั้นพอยึดเหนี่ยวความสนใจคนได้ และการฟังเป็นกิจกรรมที่เหนื่อยมาก ท่านผู้ฟังเป็นไหมคะ ฟังอะไรใครนำเสนอเอาวกไปวนมาหาทางลงไม่เจอ อย่างนี้นะคะ หายนะตกไปที่คนฟังอย่างเราเลย ข้อต่อมาค่ะ ทำให้จดจำได้อย่างไร ท่านผู้ฟังต้องทำให้เขาเห็นภาพ ได้ยินเสียง ได้กลิ่น ได้สัมผัส ได้รับรส พูดง่ายๆเล่นกับประสาทสัมผัสของคนนะคะ เพราะนักพูด Ted Talk เวทีระดับโลก เขาจะตรึงคนด้วยภาพที่ทรงพลัง ซึ่งในสไลด์นะคะ แทบไม่ค่อยมีข้อความอะไรที่เยอะมากเลยค่ะท่านผู้ฟัง เพราะมีการทดลองกับนักเรียนนะคะ ที่เห็นข้อความเห็นภาพเคลื่อนไหว อ่า พูดง่ายๆว่าได้ดูคลิปนั่นแหละค่ะ ผลคือเด็กเนี่ยจำข้อมูลได้แม่นยำกว่านักเรียนที่แค่ได้ยินแค่เสียง หรือว่าแค่ได้อ่านข้อความ และข้อที่สามนะคะ ทำยังไงให้น่าจดจำ ข้อนี้เป็นตัวเองค่ะ หนังสือเล่มนี้บอกว่าอย่าพยายามเป็นใครท่านผู้ฟังคะ เราไม่ต้องไปสวมหน้ากากเนาะ ใช้ความเป็นตัวเอง กล้าเป็นตัวเอง อยู่บนเวของตัวเองสั้นๆ เพราะนักพูดบนเวที Ted Talk เขามีการนำเสนอที่น่าจดจำยังไงรู้ไหมคะท่านผู้ฟัง เขาเลิกสนใจกระดาษแล้วก็สคริปต์ แต่เขาพูดออกมาจากใจ และวิธีที่ทำให้ฝึกนะคะ ผู้ฟังคุณผู้ฟังฝึกเป็นตัวเอง เอ่อ หนังสือเล่มนี้บอกว่าท่านผู้ฟังลองไปฝึกกับคนในบ้านดูเนาะ เพื่อนสนิท เพราะว่าเวลาที่เราอยู่กับคนเหล่านี้เราจะเป็นตัวแสดงตัวตนของเราจริงมากกว่าคนที่เราไม่สนิทนะคะ เอาล่ะวันนี้นะคะ สรุป how to พูด พูดยังไงให้จับใจคนฟัง แบบนักพูด Ted Talk จากหนังสือ Talk Like TED อี พี สุดท้ายแล้วนะคะ มีอะไรบ้าง พูดยังไงให้จับใจคนฟัง ข้อที่หนึ่งค่ะ ต้องทำให้เขาได้รับความแปลกใหม่ วิธีทำให้เขาได้รับความแปลกใหม่มีอยู่สามอย่าง หนึ่ง สอนให้เรื่องใหม่ให้เขาได้รู้ เช่น เอ่อ เล่าเรื่องที่มันเคยมีมาแล้ว ผ่านมุมมองของเรา ประสบการณ์ส่วนตัว ที่เราสามารถ เออ มันสอนอะไรบางอย่างให้คนได้เนาะ แล้วก็มันมีคุณค่าต่อคนอื่น สอง ท่านผู้ฟังต้องสร้างโมเมนต์ เฮ้ย อย่างนี้ก็มีด้วยเหรอ ทำให้เขาอ้าปากขากรรไกรค้างไปเลยค่ะ และข้อที่สาม จง relax ค่ะ มีอารมณ์ขันบ้างอะไรบ้าง How to ข้อต่อมานะคะทำยังไงให้จับใจคนฟัง ทำให้น่าจดจำ ทำอย่างไรมีสามข้อนะคะ หนึ่ง ใช้กฎ สิบแปด นาทีค่ะ แค่นี้พอเลย สอง ทำให้คนฟังเขาเห็นภาพ ทำให้เขาได้ยินเสียง ทำให้เขาได้สัมผัส ทำให้เขาได้รับรสชาติและได้กลิ่นค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะ ง่ายนิดเดียว เป็นตัวของตัวเอง เลิกสนใจสคริปต์นะคะ แล้วพูดออกมาจากใจ ลองฝึกกับคนในบ้านคนที่เราสนิทก่อนลงสนามจริงดูค่ะ How to ในวันนี้นะคะ ดีเจพี่ส้มและสำนักหอสมุด หวังเป็นอย่างยิ่งจริงๆนะคะว่า อาจจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังที่กำลังมีปัญหา ทักษะในการขึ้น present พูดใน พูดที่ไหน ดิ้งหลับทุกทีเลยค่ะ ดีเจพี่ส้ม ผู้ฟังไปอาหรับไปเลบานอน อุ้ยไปทุกประเทศเลยค่ะ ลองดูนะคะ ลองเอาไปปรับใช้กับการนำเสนองานของเราดู พูดในที่สาธารณะของท่านผู้ฟังดูค่ะ ติดตามฟังพอดแคสต์ดีๆแบบนี้ค่ะ Library Radio ในทุกๆต้นเดือน ผ่าน เค เค ยู Library YouTube Channel episode นี้ ดีเจพี่ส้มต้องลาไปแล้วนะคะ episode หน้าอย่าลืมกด กระดิ่งติดตามรับแรงบันดาลใจดีๆค่ะ ที่นี่ Library Radio ดิฉัน ดีเจพี่ส้มปรารถนาอุดมศรี และสำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยขอนแก่น ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ